กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตคลองสามวาพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้าน ติดตามการทำงานของรัฐบาลทุกหน่วยงานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กรมไปรษณีย์โทรเลข ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นี้ผมชอบเรียกแบบนี้นะแต่ก่อนอยู่ซอยสายลมเนี่ย ก็ทำมาค้าขายเกี่ยวกับธุรกิจของรัฐบาล เกี่ยวข้องกับคลื่นความถี่ตั้งแต่ เอช เอฟ วี เอช เอฟ ยู เอช เอฟ จนกระทั่งมาสู่ระบบดิจิตอลในปัจจุบันเนี่ยนะ เราก็คาดหวังครับว่า คลื่นความถี่เป็นทรัพยากรของชาติเนี่ยคณะกรรมการของกสทช.ที่เปลี่ยนชื่อมาเป็นปัจจุบันนี้เนี่ย จะสามารถทำให้มันเกิดความคุ้มค่า ไม่ได้ไปเข้ากระเป๋าใครคนใดคนหนึ่ง และก็ไม่ได้รวยจนลืมบ้านเลขที่เหมือนคนบางคนที่ถูกกล่าวหาในสังคม ที่ผมกล่าวอย่างนี้ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าท่านคีย์คำว่าปัญหาของกสทช.ท่านจะเห็นเลยครับขึ้นใน Google Search เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย นะแล้วก็เงินประมูลต่างๆการใช้เงินผ่านกองทุนวิจัย ซึ่งผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการที่ดูแลเกี่ยวกับกองทุนทั้งประเทศ เคยเรียกกสทช.กสทช.มาชี้แจงในที่ประชุมท่านประธานครับ ก็ยังไม่เคลียร์หลายประเด็น คณะอนุกรรมาธิการก็กำลังติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดครับว่า กสช.กสทช.หรือกรมไปรษณีย์โทรเลขเดิมเนี่ย ท่านได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากน้อยขนาดไหน ท่านประธานที่เคารพครับ คลื่นความถี่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับหลายท่านคงจะรู้ว่ารัฐเป็นเจ้าของครับ จะไม่สามารถให้กับเอกชนได้ยกเว้นการทำสัญญาที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐ อันไหนที่ขาดดุลอันไหนที่ขาดทุนหรือเสียประโยชน์ต่อรัฐเนี่ย คณะกรรมการของบอร์ดกสทช.หรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องท่านต้องพึงสำนึกไว้นะครับว่า ท่านกำลังเล่นกับเงินภาษีของพี่น้องประชาชน เดี๋ยวผมลงรายละเอียดท่านประธานครับมีหลายเรื่องที่ต้องอธิบายให้กับสังคมทำสังคมเข้าใจ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยตลอดหกปีหลังการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยนะฮะ แดนสนธยาเรียกพี่นะครับ สมัยก่อนเขาบอกว่าเข้าซอยสายลมที่กรมไปรษณีย์โทรเลขแล้วเนี่ยพหลโยธินซอยแปดเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าไปแดนสนธยาแล้วมันก็เปลี่ยนมาเป็นคณะกรรมการกิจการกสทช.ปัจจุบันนี้ประชาชนก็คาดหวังครับว่าท่านจะทำได้ดีและชี้แจงต่อสังคมไทยได้เดี๋ยวผมไล่เรียงทีละประเด็นครับว่า ท่านผู้ที่นั่งอยู่ข้างบนต้องชี้แจงให้กับประชาชนทราบนะครับ ประเด็นที่หนึ่งท่านประธานที่เคารพครับ เงินกองทุนวิจัยและพัฒนาเนี่ยถ้าเกิดท่านประธานดูในเล่มเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีความผิดปกติบ้างเดี๋ยวท่านก็ชี้แจงแล้วกันเท่าที่ผมกล่าวเนี่ยนะครับ เงินสะสมปีหกหนึ่งมี สี่พันเจ็ดร้ อยสิบสอง ล้านบาท หกสอง สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทอ่ะแล้วทำไมล่ะจิรายุมันแตกต่างอะไรยังไงหรือไม่แตกต่างหรอกครับท่านประธานครับ แต่พอมาดูปี หกหนึ่งที่เป็นรายได้ท่านประธานฟังผมให้ดีนะฮะ ตัวเลขค่อนข้างคลาสสิก รายได้เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท แต่ปรากฏว่ามีรายจ่ายประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทอันนี้อยู่ในเล่มนี้นะฮะผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆก็พอจะเห็นอยู่ว่าเอ๊ะทำไมตัวเลขมันแปลกๆหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสามท่านประธานที่เคารพครับในรายงานของเขาเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเราไปดูรายละเอียดเขาว่าเอ๊ะ หกหนึ่งทำไมใช้เงินเก่งจังอ๋อตอนนั้นอยู่ในคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ผู้นำคสชชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยนั่งบนบัลลังก์มีแต่ป้ายชื่อเนี่ยแหละครับ มันก็เลยแปลกใจครับว่าเอ๊ะทำไมคสชเนี่ยเราไม่มีกรรมาธิการตรวจสอบเราไม่มีฝ่ายประชาธิปไตยที่จะไปตรวจสอบจึงใช้เงินมือเติบกันขนาดนี้เลยหรือเดี๋ยวท่านจะชี้แจงหน่อยนะหมื่นกว่าล้านบาทในปีหกหนึ่ง พอปีหกสองเบาหน่อยครับเพราะว่าเทกระจาดไปแล้ว เมื่อปีหกหนึ่งปีหกสองนี่ใช้ไปประมาณ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท ท่านประธานที่เคารพครับประชาชนไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าหน่วยงานนี้ทำอะไร หน่วยงานนี้ก็คือเจ้าของคลื่น คลื่นมันอยู่ในอากาศครับสมัยก่อนก็ใช้รหัสมอสก็ใช้คลื่นแบบ High Frequency เอช เอฟ เคาะกันติ๊ดติ๊ดติ๊ดดาดาติ๊ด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 อ่ะถอดรหัสกันไปครับ แล้วก็ขยับมาเป็น Very High Frequency ก็เอาไปเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เหมือนคลื่นรัฐสภาแบบนี้ หลังจากนั้นก็ทำไปถึง ยู เอช เอฟ Ultra High Frequency จนกระทั่งไปถึงระบบดิจิตอล พี่น้องครับคนที่นั่งอยู่บนนี้ดูแลผลประโยชน์ของชาติอยู่นะครับ คำถามของผมในฐานะฝ่ายค้านก็คือว่า เราจะให้ความไว้วางใจเขาได้มากน้อยขนาดไหน ถ้าท่านเข้าข้างประชาชนผมยินดีด้วยครับก็จะปรบมือให้กับทุกๆท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นะฮะ แต่ท่านประธานครับไปดูในงบรายงานนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามท่านประธานอาจจะหยิบตามผมนะครับท่านอาจจะไม่ค่อยได้สังเกต ค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานครับ ปีหกหนึ่งบรรทัดแรกไม่มี แต่บรรทัดที่สองท่านประธานที่เคารพครับ ค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานคือค่าทดแทน ชดใช้หรือค่าตอบแทนตามคำสั่งหัวหน้าคสช.อะไรนะเดี๋ยวท่านอธิบายหน่อยเถอะอยากรู้ นะหกหนึ่งมันไม่มีหกสองมีหกสามไม่มีแน่นอนเพราะมีการเลือกตั้งนายกคนเดิม หนึ่ง ในข้อนี้ท่านประธานที่เคารพครับ ค่าใช้จ่ายตามคำสั่งหัวหน้าคสช.เป็นค่าตอบแทนชดใช้และค่าตอบแทนเนี่ยนะเป็นเงิน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท สร้างโรงเรียนได้ เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย หลังนะฮะ เด็กยากจนมีเงินที่จะไปโรงเรียนมีนมโรงเรียนมีชุดโรงเรียนใส่ได้มากมายครับ ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือคำถามที่กสทช.ต้องตอบครับ ประเด็นต่อมาครับกองทุนวิจัยและการพัฒนา เดี๋ยวนี้ชอบใช้กองทุนที่เป็นนิติบุคคลและไม่เป็นนิติบุคคลกันเยอะครับผมเป็นประธานกรรมาธิการและเรียกสอบจนเพลีย ตอบไม่ได้ บางที่ก็ส่งสัญญาแบบเอา liquid paper ลบมาให้กรรมาธิการไอ้นี่ติดคุกนะ บางแห่งก็ส่งมาแบบกลัวๆกล้าๆอ้างโน่นอ้างนี่ ผมจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า เรื่องของกองทุนเนี่ยท่านช่วยชี้แจงหน่อยครับว่า เปิดโทรทัศน์ทีไรก็เดี๋ยวเห็นสสสโฆษณาเข้าพรรษาบ้างเดี๋ยวเห็นกองทุนใช้รถใช้ถนนบ้างเดี๋ยวเห็นกสทชใช้กันบ้าง ไหนล่ะบูรณาการยุทธศาสตร์ชาติปฏิรูปประเทศต่างคนต่างทำครับเพราะว่าถือเงินกองทุนน่ะท่านประธานครับมันไม่ได้อยู่ในระบบงบประมาณไง ก็ซื้อกันกระจายเลยครับ อ่ะไม่ว่ากันนะถือว่าเป็นการสนับสนุนก็ยังดียังคืนเงินให้กับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อสารมวลชนผ่านระบบต่างๆป้ายโฆษณาระบบอินเทอร์เน็ตก็ยังดีนะ แต่อย่าไปเก็บตงนะ ได้ยินมาว่าพอมีเหมือนกันท่านประธานครับผมใช้เวลานิดเดียวท่านประธานก็เป็นประโยชน์ ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับกองทุนที่ท่านใช้เงินกันจำนวนมากเนี่ยนะท่านต้องชี้แจงกับสังคมนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับเรื่องของการติดตามตรวจสอบเรื่องของการร้องเรียนท่านประธานครับผมเป็นพ่อบ้าน ที่รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านทั้งหมดครับ ค่าโทรศัพท์ผมจ่าย ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ผมจ่ายครับ ภรรยาผมก็จะดูแลเรื่องลูกเรื่องค่าใช้จ่ายลูกผมก็จะเห็นตลอดเวลาครับว่าระบบโทรศัพท์ที่เราถูกเก็บสตังค์เนี่ยระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ย ท่านประธานครับวันดีคืนดีเสาล้มตึงเน็ตที่บ้านใช้ไม่ได้ครับ ปรากฏว่าโทรศัพท์ไปแจ้งบริษัทกขคงไม่เอ่ยนาม สามวันกว่าจะมาครับ บ้างก็ห้าวัน แต่เวลามาเก็บบิลสิ้นเดือนครับเก็บเต็มท่านประธานครับเก็บสามสิบเอ็ดวันเต็ม ไอ้เด็กกสทชท่านทำอะไรล่ะฮะ เรื่องร้องเรียนผมก็เห็นมีเยอะแยะมากมายอันนี้เรื่องพื้นฐานแบบประชาชน อันนี้เป็นสิ่งที่คณะกรรมการชุดนี้ต้องพิจารณาครับ ประเด็นต่อมาที่ผมอยากจะบอกท่านประธานครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีทั้งโลกดิจิตอลและอนาล็อกครับ ถ้าท่านประธานไปตามห้างสรรพสินค้าก็จะมีวอแดงเห็นไหมฮะ รถเข้ามาแล้วนู่นเนี่ยเก็บสั่งก๋วยเตี๋ยวสั่งอะไรกันเยอะแยะ ท่านประธานครับสมัยก่อนมนุษย์มันคิดเทคโนโลยีอะไรได้มากไม่ได้ครับมันไปซอยความถี่ไม่ได้ครับหนึ่งเมกะเฮิรตซ์เนี่ยมันซอยได้จริงก็ ศูนย์จุดห้า เขาเรียก shift ความถี่กันพอใกล้กันปุ๊บมันก็ fade หากัน พยายามจะคิดค้นจนกระทั่งมันมีดิจิตอลแต่กสทช.ท่านไม่เคยไปคิดถึงอนาล็อกที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยและยังใช้อยู่ปัจจุบันครับ คลื่นความถี่วิทยุที่เป็นย่าน low band อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะที่ไม่ใช่ วี เอช เอฟ ไม่ใช่ เอช เอฟ เป็นคลื่น เอช เอฟ เนี่ยฮะ ที่เขาเรียกกันว่าวอแดงผมรู้ว่าท่านรู้จัก ทุกวันนี้ท่านประธานครับมีอยู่แปดสิบกว่าช่อง และใช้กันทั้งประเทศครับสั่งก๋วยเตี๋ยวรปภอะไรกันมั่วตัวกันไปหมด ท่านพัฒนาไหมเดี๋ยวท่านช่วยตอบหน่อย นะท่านใส่ tone squelch ที่เรียกว่า ดี ที เอ็ม เอฟ ไหม วิธีการพูดปุ๊บคนนี้ได้ยินผมคุยกับท่านประธานท่านประธานได้ยินผมคนอื่นไม่ได้ยินพัฒนาไปถึงไหน ไม่ใช่เอาแต่จะเก็บตังค์แต่ค่าสัมปทานประมูลคลื่นความถี่โน่นนี่นั่นอันนั้นมันรายใหญ่ใช่ไหมล่ะ รายเล็กท่านทำไหมล่ะครับ ท่านประธานครับเดี๋ยวนี้ตำรวจเนี่ยเขาไม่ค่อยใช้วิทยุ วี เอช เอฟ นะครับไอ้ที่เราพกหลังตุงๆเนี่ยนะกดความถี่ synthesizer แล้วกดตัวเลขไปสมัยก่อนใช้แร่ใช้บิตต๊อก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 จะเปลี่ยนความถี่ก็ต้องใช้แร่ แต่ปัจจุบันเขาใช้กดครับที่เราเรียกว่าสังเคราะห์ความถี่ คำถามคือตั้งแต่เลยความถี่ของการบินหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเมกะเฮิรตซ์ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ไปจนถึงปัจจุบันนี้เกือบสองร้อยเมกะเฮิรตซ์เนี่ย ท่านได้พัฒนาปรับปรุงอะไรมันไปบ้าง เพราะทุกวันนี้โรงพักตำรวจเนี่ยนะหรือหน่วยงานราชการท่านประธานที่เคารพครับเขาใช้วิธีการไงครับเขาใช้ลักษณะเหมือนคลื่นความถี่ที่เป็นโทรศัพท์เหมือนใช้ระบบเน็ตเครือข่ายฮะ โรงพักใดโรงพักคันนายาวโรงพักนิมิตใหม่แถวบ้านผมเขาใช้ระบบนี้ครับ แต่คลื่นความถี่พวกนี้มีเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร คำถามคือท่านนอกจากจะเก็บเงินค่าสัมปทานต่างๆเนี่ยท่านได้บริหารจัดการแก้ไขเรื่องเหล่านี้หรือยัง ประเด็นสุดท้ายที่เป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งคนในประเทศนี้อาจจะทราบและไม่ทราบ ซึ่งผมต้องใช้เวลาในการอภิปรายท่านประธานครับเนื้อล้วนๆก็คือว่า ท่านประธานฟังให้ดีนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยแหละ ที่มีเงินเมื่อกี้ สามพัน กว่าล้านบาทเดี๋ยวท่านชี้แจงเนี่ยนะ มีคำสั่งให้กระทรวง ดี อี ดิจิตอลนะฮะกระทรวงดิจิตอลผมไม่ได้ว่ารัฐมนตรีปัจจุบันนะฮะ คุณบีเป็นคนปัจจุบันอาจจะไม่เกี่ยวข้องแต่ท่านต้องไปตรวจสอบด้วย ที่ผมบอกต่อไปนี้ก็คือเรื่องของเน็ตประชารัฐครับ ชื่อคุณคุณไหมฮะ นี่คิดกันมาตั้งแต่ก่อนตั้งพรรคนะครับตั้งแต่ปีห้าเก้าก็คือเน็ตประชารัฐ เพราะฉะนั้นผมบอกท่านประธานอย่างนี้ครับกระทรวง ดี อี เนี่ยนะครับมอบหมาย ให้ ที โอ ที คือบริษัทในเครือของ ดี อี ก็คือองค์การโทรศัพท์เดิมนะครับชื่อฝรั่ง ที โอ ที ให้ไปบริหารจัดการอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย จุดในต่างจังหวัดนะฮะ ที่จังหวัดตรังถ้าเกิดท่านประธานลองสอบถามคนในหมู่บ้านดูครับเวลาจะกด Good Morning ตอนเช้ากับท่านประธานเนี่ยนะกดไปเนี่ยนะ วิ่ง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 วนอยู่เงี้ยท่านประธานครับโหลดแค่ Good Morning ตอนเช้าเนี่ยเน็ตประชารัฐในต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมเรียกกสทช.มาอธิบายในที่ประชุม และ ที โอ ที ซัดกันนัวท่านประธานครับนี่ฮะ ประชาธิปไตยมันถึงดีกว่าพวกเผด็จการตรงนี้แหละครับมันมีระบบตรวจสอบของประชาชน ห้าหก ปีไม่เคยมีใครรู้ครับ ปีห้าแปดคสช.ให้เงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะฮะ ให้ ดี อี และ ที โอ ที ทำอ้าวแล้วบอกกสทช.เกี่ยวอะไรด้วย เกี่ยวก็คือว่ามันเป็นงบผูกพันต่อเนื่องตั้งแต่ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองและหกสามไปจนถึงห้าหกเจ็ดท่านประธานครับ หลังจากนั้นครับพอ ดี อี กับ ที โอ ที ทำครับเป้าประสงค์ประมาณ สี่หมื่น เขาแบ่งกลุ่มครับเป็นเน็ตที่ห่างไกล ประเทศที่ห่างไกลโทษครับประเภทที่ห่างไกลหมู่บ้านที่พอมีถนนหนทางพอมีเสาไฟฟ้าพอมีโทรศัพท์เข้าไป กับประเภทที่สอง สี่พัน ครับประเภทเกรด C บวก อันนี้คือ สี่พัน จุดประเภทต้องเดินเท้าเข้าไปผ่านที่กรมอุทยานแห่งชาติให้ทำเสาบ้างไม่ให้ทำบ้าง เนี่ยพัฒนาประเทศไทยครับปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง แค่จะเอาเสาพาดผ่านเขตอุทยานเข้าไปให้กับประชาชนยังทำไม่ได้เลย สุดท้ายท่านประธานครับโดยสรุปก็คือว่า ดี อี กับ ที โอ ที ทำไม่พอครับพอคสช.ตอนนั้นก็บอกไงครับให้คณะท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่เนี่ยนะกสทช.เป็นผู้ทำเน็ตประชารัฐอีกครับ คำถามก็คือว่าท่านประธานครับ คณะคสกสทช.เนี่ย กรมไปรษณีย์โทรเลขเดิมเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย ท่านมีเครื่องมือเหรอครับ ท่านมีรถที่จะไปตั้งเสาเหรอครับ ท่านมีสายเหรอครับ ก็เกิดยี่ปัวซาปัวไงท่านประธานครับสุดท้ายกสทช.ไปจ้าง ที โอ ที ท่านประธานครับแบบนี้ก็มีนะ ผมจึงบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในช่วง ห้าหก ปีที่เราไม่รู้มาก่อน ดี อี ให้ ที โอ ที ทำองค์การโทรศัพท์ทำเพราะมีเครื่องมือมีเสามีโทรเลขมีอะไรแต่ก่อนกสทช.ไม่มีอะไรเลยแต่ได้รับงานสุดท้ายทำไม่ได้ก็ไปจ้าง ที โอ ที ทำถามบนบัลลังก์ครับว่าจริงไหม และปรากฏว่าผมเรียกมาชี้แจงในที่ประชุมท่านประธานที่เคารพครับกสทช.รับงานทำเน็ตชายขอบในกลุ่ม C เนี่ยนะหรือว่าพวกแบบหูขอบขันธสีมาภาษาโบราณน่ะ ต้องเดินทุ่งกันสามวันสามคืนกว่าจะถึงประมาณนั้นเนี่ยนะฮะ ก็มีอยู่จำนวนประมาณ สี่พัน กว่า ยูนิต ไปทำอะไรบ้างล่ะครับหนึ่งหมู่บ้าน สามพัน กว่าไปตั้งหมู่บ้านครับแต่หมู่บ้านท่านประธานครับสมมติว่าท่านประธานนี่คือศาลาหมู่บ้านนะฮะท่านประธานเดินไปแค่ นอกข้างนอกเนี่ยนะหลุดแล้วนะ หลุดแล้วนะ มันอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเมตร เพราะฉะนั้นท่านประธานนึกภาพดูครับเวลาเราจะเข้าเน็ตมันต้องไปหาบ้านผู้ใหญ่อะ มันต้องเดินอ่ะและต่างจังหวัดเราก็รู้ท่านประธานอยู่ตังเนี่ยท่านประธานก็รู้ว่าแต่ละบ้านมันห่างกันขนาดไหนชุมชนมันไกลกันขนาดไหนมันไม่ได้แบบบ้านผมคลองสามวาที่เจริญ แล้วคนกรุงเทพเขาก็ใช้มือถือเขาไม่ได้ไปใช้เน็ตประชารัฐหรอก Good Morning นึงก็ไปกินกาแฟได้สองถ้วยยังมายังโหลดไม่จบเลย ที่ผมจะบอกท่านประธานก็คือว่า เขาเอาไปทำหมู่บ้าน สามพัน ไปทำโรงเรียน หนึ่งพันสองร้อย มีที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งร้อยเจ็ด ศูนย์ S ยู เอส โอ ก็คือห้องเรียนน่ะก็จะมีเน็ตติดอยู่ในห้องเรียนเด็กไปโรงเรียนถึงจะใช้ได้อยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่า นี่แผนต่อเนื่องนะท่านประธานครับจนถึงปีหกเจ็ด ที่ผมอยากจะถามท่านทั้งหลายที่บนบัลลังก์เนี่ย ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านก็เลิกเถอะครับ ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ท่านประธานครับกสทช.ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์นี้นะฮะเพิ่งบอกเลิกสัญญา ที โอ ที ในกรณีที่ไปทำเน็ตชายขอบวันนี้มันจึงเกิดปัญหาไงฮะ และท่านประธานทราบไหมครับว่า คณะกสทกสทชแห่งนี้เนี่ยผมชอบเรียกกรมไปรษณีย์เนี่ยนะสายลมเนี่ย ท่านยังไม่ได้จ่ายเงิน ที โอ ที ค่าเน็ตเลยเพราะไม่ได้มีการตั้งงบประมาณในปีหกสามและหกสี่ คำถามก็คือว่าท่านเอากฎหมายตัวไหนมาใช้ล่ะครับกสทชครับที่ท่านบอกว่า ที โอ ที เฮ้ยประเทศนี้มันไม่ได้ใช่ของคสชไม่ใช่ของพลเอกประยุทธ์นะที่ไปชี้เฮ้ยเอาตังไปเฮ้ยเอาตังไปจ่ายไปก่อนเดี๋ยวอ้วนจ่ายให้ ปรากฏว่าวันนี้ ที โอ ที จ่ายเงินที่เป็นเงินของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับที่ไปใช้บริการโทรศัพท์เขาเนี่ยไปใช้เน็ตเขาเนี่ย สองพัน กว่าล้านบาทท่านประธานครับกสทชให้ ที โอ ที กระทรวง ดี อี ให้ ที โอ ที จ่ายเงินไปก่อน สองพัน กว่าล้านบาท คำถามคือแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ สรุปรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ได้สนใจเรื่องเน็ตประชารัฐอะไรหรอกแค่ทำเพื่อหาเสียงหรือเปล่า วันนี้พี่น้องที่เคารพครับท่านอยู่ในต่างจังหวัดท่านลงไปตรวจสอบดูเลยครับว่าเน็ตประชารัฐแถวบ้านกำนันผู้ใหญ่อบตอบจสทสจสส ท่านลองเอามือถือโลเทคของท่านเนี่ยหรือจะไฮเทคของท่านไปลองกดดูครับว่า มันสามารถเข้าได้ไหม แล้วผมถามว่าคนที่เขาอยู่ชายขอบที่ท่านบอกว่าทำไม่ได้ ที โอ ที ไม่อยากทำพูดง่ายๆคือ ที โอ ที ก็งอแง ก็พี่เล่นให้ผมจ่ายตังไปก่อน สุดท้าย ที โอ ที ก็เลยถูกบอกเลิกสัญญาโดยกสทชคณะนี้ไงฮะ ฝ่ายค้านทำการบ้านมาหลากหลายท่านประธานครับแต่วันนี้อภิปรายเล็กๆเพื่อเตือนสติท่านว่า อะไรที่ท่านเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนท่านใช้สภาแห่งนี้ท่านได้มาชี้แจงและท่านช่วยกรุณาไปทำเถิด และท่านใช้ระบบประชาธิปไตยที่มีคณะกรรมาธิการช่วยท่านศึกษา ผมจะขึ้นไปที่ จังหวัดตากท่านประธานครับแต่ผมไม่บอกอำเภอไหน ผมจะไปลองให้ท่านประธานได้ดูเลยทำคลิปมาให้สภาเห็นเนี่ยว่าจิรายุไปแล้วเนี่ยเน็ตชายขอบที่ว่ามันใช้ได้จริงไหม และคำถามต่อไปครับรายงานต่างๆที่ท่านทำเนี่ยมันคือเงินของประชาชนทั้งนั้น คลื่นความถี่เป็นของชาติเป็นทรัพยากรของชาติท่านต้องจัดสรรและบริหารความถี่อย่างเป็นธรรมนี่คือเขียนไว้ในกฎหมายชัดเจนครับตั้งแต่ประเทศนี้เกิดขึ้นมา แต่สุดท้ายท่านประธานครับกสทช ไม่ได้ตอบอะไรให้กับสังคมนอกจากที่ท่านเขียนกันมาเล่มหนาตึปลูกต้นไม้ไอ้ ซี เอส อาร์ เนี่ยหน่วยงานไหนก็ชอบทำกัน ก็เพราะมันจ่ายเงินง่ายไงท่านประธานครับจ้าง organizer มาทำรายละล้านเก้าบอกรายละแปดแสนทำทักสิบบริษัททำจุดโน้นจุดนี้คือ ผมผมรำคาญมากกับไอ้ ซี เอส อาร์ ขององค์กรของรัฐเนี่ย คือยังไงอ่ะเมโนเขาเรียกอะไรแบบผูกขาดอยู่แล้วอ่ะมีใครจะไปแข่งกับท่านท่านจะไปโฆษณาอะไรนักหนาสร้างภาพลักษณ์อะไรนักหนา ท่านไม่ได้ขายกะปิน้ำปลาที่จะต้องสร้างแบรนด์ เอาเงินเหล่านี้เนี่ยท่านประธานครับมาบริหารจัดการและคืนให้กับประชาชนในรูปแบบความเร็วของเน็ตได้ไหม ทุกวันนี้สามสิบดาวน์โหลดเท่านี้อัพโหลดเท่านี้ลงไปใช้จริงใช้ไม่ได้หรอครับ สุดท้ายปลายทางท่านประธานครับท่านต้องตอบคำถามผมนะครับหนึ่ง ปัญหาเรื่องการพัฒนาคลื่นความถี่ที่เป็นระบบอนาล็อกเก่า ตั้งแต่คลื่น เอช เอฟ High Frequency ไปจนถึง Very High Frequency วี เอช เอฟ และ Ultra High Frequency ในปัจจุบันนี้ ท่านพัฒนาไปถึงไหน เพื่อให้เอกชนได้ขับเคลื่อนเดินหน้าได้มีแปดสิบช่องท่านซอยไปได้อีกกี่ ช่องแล้วท่านเปิดให้กับประชาชนเขาได้ใช้ฟรีขนาดไหนเพราะคลื่นพวกนี้ใช้ฟรีครับซื้อวอมาก็ใช้ได้ แล้วคลื่นความถี่ทางราชการที่ไม่ได้ใช้แล้วเนื่องจากเทคโนโลยีปัจจุบันการเข้ารหัสทางความลับมีสูง ตำรวจเนี่ยร้อยละแปดสิบถ้าไม่ใช่โรงพักต่างจังหวัดใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ท่านแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้อย่างไร คำถามที่สามเงิน สามพัน กว่าล้านบาทที่ท่านลงในนี้เนี่ยเป็นการประจานท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคสช.เก่าเนี่ย คืออะไร ท่านต้องตอบรัฐสภาให้ได้ว่า สามพัน กว่าล้านบาทมันหมายความว่าอย่างไรมันไม่ใช่เงินท่านพลเอกประยุทธ์นี่มันเป็นเงินของภาษีประชาชนเป็นคลื่นความถี่ของชาติ และกองทุนพัฒนาที่ท่านบอกว่าท่านใช้สตังค์เนี่ย ท่านทำอะไรบ้างและเป็นประโยชน์ด้านไหนคนจะมาประมูลกับท่านมากขึ้นเหรอ หรือว่าคนจะชอบกสทช.เห็นแล้วยิ้มแป้นมีความสุข เพราะฉะนั้น สี่ห้า ประเด็นครับที่คณะชุดนี้ต้องตอบรัฐสภาครับขอขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับ